หลายๆคนน่าจะรู้จักพี่อินผ่านการเป็นบทบาทนักแสดง
ครับซะส่วนใหญ่ <laughs> นักแสดงอะครับเริ่มต้นตอนปีสี่จริงๆนักแสดงอะไม่ได้ตั้งใจจะเป็นและไม่ได้อยากเป็นด้วย
เริ่มต้นยังไงอะคะ
คือเราโชคดีมีโอกาสแบบมีเมื่อก่อนจะเป็นโมเดลลิ่งเขาก็จะเดินตามสยามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเออเรียกเราไป
ค่ะ อ๋อ
cast อะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่จำได้ว่าตั้งแต่ขึ้นมสามมา
อืม
จะเริ่มมีละสงสัยเราเริ่มแบบจากอ้วนเริ่มกลายเป็นผอมๆมาละอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเริ่มมีโมเดลลิ่งมาขอให้ไป cast แต่เราไม่ไปแล้วเราจำได้เลยว่าตลอดสิบปีอะมีเป็นร้อยๆโมมาหาเราโดยที่เราอะให้ผลไม่ไปเพราะไม่อยากเป็นดาราแต่ลึกๆเลยอะเราอะคิดว่าเราทำไม่ได้แต่เราไม่ได้บอกใครคือเรารู้สึกว่าดาราเป็นอาชีพที่ยากคือโหคนอะไรวะร้องก็ได้เล่นก็ได้เต้นก็ได้รำก็ได้ต้องวางตัวดีเป็นไปไม่ได้
อืม อืม ค่ะ เออ ครบเครื่อง
ดูแบบตอนเราในฐานะคนนอกวงการอ่ะเรารู้สึกว่าเขาครบเครื่องแล้วแล้วเราเป็นเด็กคนหนึ่งที่ไม่ได้ทำอะไรได้เลยอ่ะก็เลยตอบว่าไม่ไปไม่อยากเป็นเลยอ่ะจนกระทั่งจบปีสี่เนี่ยแหละครับรู้สึกว่าถ้าจบไปแล้วทำอ่าทำงานจริงๆแล้วอ่ะจะไม่ได้ลองแล้วนะก็เลย
ค่ะ อืม
อ่าก็มีโอกาสเข้ามาพอดีตอนนั้นก็จะเป็นช่วงช่องสามเข้ามาก็ตัดสินใจรับก็เลยตัดสินใจเข้ามาเป็นนักแสดงคราวนี้พอเป็นปุ๊บก็ได้รับเกียรติได้รับบทที่ดีเป็นพระเอกเลยในเรื่องแรกก็เลยยิงยาวมาเลยครับ
อืม
เจ็ดแปด ปีแล้วครับนักแสดงเนี่ย